แป๊บ
ไลฟ์จากภาคีนักเรียน KKC
อีกรอบ
เอาใหม่อีกรอบนึง
ดังกว่านี้
หนึ่งสองหนึ่งสองสาม
พูดใหม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรานะคะ ตอนนี้กำลังไลฟ์จากภาคีนักเรียน KKC ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิค่ะ ดังขึ้นกว่านี้ไหม
พูดเลย
ไลฟ์แล้ว
พูดเลย พูดเลย
พูดเลยเชียร์โอเค
ไลฟ์อยู่ครับ
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ โดยที่พวกเราได้มาติดตามการถูกคุกคามจากโรงเรียนอะไรนะ โรงเรียนภูเขียว
โรงเรียนภูเขียว
โดยจากขอนแก่นมาชัยภูมิเพื่อพบพวกคุณโดยเฉพาะ โอเค ที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ รับหน้าที่ดำเนินรายการก็คือ ขนุนภาคีนักเรียน KKC ค่ะ แล้วก็ด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็น
แม่ช้อย
แม่ช้อยจาก เป็นตัวแทนนักเรียนจากโรงเรียนภูเขียวค่ะที่โดนคุกคามค่ะ
สวัสดี
ส่วนตรงนี้ก็พลอยค่ะ พลอยค่ะ จากอันนี้ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเล่าเข้าประเด็นกันเลยดีกว่า ว่านอกคือไอ้จุดที่มันโดนคุกคามอ่ะ คือมันเริ่มก่อนหน้าที่จะอยู่แบบจะมาค่ายนักเรียนจะมาค่ายภูเขียวหรือว่ามันเริ่มก่อนหน้านั้น หรือว่ามันเพิ่งมาแบบว่าคุกคามแบบหนักๆตอนที่แบบนักเรียนจะมาค่ายกัน
มันก็มีก่อนหน้านั้นมาเรื่อยๆอยู่แล้วอะค่ะพี่คือแล้วทีนี้หลังจากมีค่ายมันก็มีคุกคามหนักขึ้นเรื่อยๆอะจากเจ้าหน้าที่รัฐอะตอนแรกคือที่ยังไม่มีค่ายอะค่ะเขามาแบบ แค่โทรมาบอกอ่ะมันก็หนักแหละเขาโทรมาบอกว่าเราโดนแบ็คลิสต์112พอหลังจากนั้นทางครอบครัวเราก็มีอาการแบบ panic แบบมีการอาการแบบระวังตัวมากขึ้น step หนึ่งอยู่แล้วซึ่งแบบเราก็ขยับตัวไปไหนยากอยู่แล้วพอมีการจัดค่ายมาแล้วมีการเชิญชวนเราก็มีตำรวจมาบ้านเลยมีครูปกครองมาบ้านเราก็เลยแบบ ยิ่งสร้างความ panic ไป step หนึ่งมันทำให้เราแบบเคลื่อนไหวได้ยากอะค่ะซึ่งมันไม่ใช่บทบาทหน้าที่ของเขาที่จะมาคุกคามเราอะพี่คือเราก็ไปค่ายเราไม่ได้ทำอะไรผิดหรือว่าเราไม่ได้ทำสิ่งที่ผิดกฎหมายเราทำในสิ่งที่ถูกต้องมันไม่จำเป็นต้องเขามาสร้างความแบบหวาดระแวงซึ่งเขาใช้เขาอ้างว่าด้วยความเป็นห่วงหรือ แบบเพื่อความปลอดภัยของเราเราทำในสิ่งที่ปลอดภัยหรือแบบมันถูกต้องอยู่แล้วปลอดภัยอยู่แล้วการที่เขาเข้ามาคุกคามหรือเขาเข้ามายุ่งในส่วนเนี้ยมันเป็นการสร้าง ความแบบ สร้างความรู้สึกให้เรารู้สึกอันตรายหรือรู้สึกหวาดระแวงมากขึ้นด้วยซ้ำกับเพื่อนๆหลายๆคนนะคะถ้าเขาไม่เข้าทางพ่อกับทางแม่เราไม่ได้อะเขาก็ไปหาเพื่อน เรามองว่าเพื่อนเราแทบจะไม่แบบไปไม่เคยไปม็อบหรือไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองเลยอะแต่ว่าพอเขาไปยุ่งแบบเนี้ยมันเกินมันแบบล้ำเส้นไปมากแล้วค่ะจากเนี่ยเส้น ล้ำเส้นไป step หนึ่งมันไปทีละ step ทีละ step จนตอนนี้มันแบบเลยเถิดไปแล้วอะ
อื ก็คือจากเดี๋ยวจะอัปเดตสถานการณ์ปัจจุบันก่อน ก็คือจากตอนเย็นที่มี ตัวแทนประชาชนพูดถึงว่านักเรียนอ่ะโดนคุกคามยังไงโดยที่
เดี๋ยว
ก็คือคุณพลอยนี่แหละ
เพราะว่ามีน้องๆอะค่ะติดต่อมาแล้วคือจริงๆมันเริ่มจากถ้าไล่ตั้งแต่แรกอะค่ะก่อนไปค่ายมันจะมีการตามไปที่บ้านน้องๆอยู่แล้วตามไปทั้งถ่ายภาพโทรหาพ่อแม่โทรหาผู้ปกครองแต่ที่เรารู้สึกว่า น่ากลัวมากๆก็คือการให้เด็กมัธยม ไปพบกับสันติบาลและกอรมนซึ่งมันเป็นตำรวจชั้นที่คุณต้องเป็นกรณีแย่มากๆอะถึงจะเจอเพราะมันไม่ใช่ตำรวจสืบสวนปกติที่มาสืบหาข้อมูลมันไม่ใช่แล้วถ้าให้เด็กมัธยมที่ไม่มีการกระทำความผิดใดๆเลยตามรัฐธรรมนูญไปพบเจอกับสันติบาลโดยมีอาจารย์ภายในโรงเรียน
เออ ใช่ใช่ใช่ อืม
อาจารย์เป็นคนพาเด็กไปพบตำรวจเอง เชิญชวนตำรวจเอาตำรวจเข้ามาอยู่ในโรงเรียนแล้วเอานักเรียนในโรงเรียนเนี่ยไปพบตำรวจแล้วน้องแจ้งว่าบนโต๊ะเนี่ยไปนั่งคุยเห็นบัตรประชาชนตัวเองถูกปริ้นเป็นสำเนาไว้
ไปคุยโอ้ เฮ้ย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 เกินไป
แล้วมันไม่ใช่แค่เขาคนเดียวไงมันมีเพื่อนๆเขาอีก 4-5 ใบอ่ะแล้วมีการ ล้วงความลับด้วยการที่ถามว่า ไปจัดที่ไหนจัดเมื่อไหร่จะไปหรือเปล่ามีจัดไหมใครไปบ้างมไหนไปเยอะมไหนมีมไหนไปเยอะกว่าแล้วเรารู้จักเพื่อนคนนี้ไหมพยายามถามว่าแบบมีใครไปบ้างซึ่งเรารู้สึกว่าคุณยุ่งอะไรด้วยทั้งที่เด็กมีสิทธิ์ที่จะไปแล้วคือการที่เราทำอย่างเงี้ยมันไม่ได้ผิดอะไรเลยอ่ะเพราะเราสอนให้น้องๆรับรู้เกี่ยวกับ รัฐธรรมนูญเกี่ยวกับความเป็นประชาธิปไตยความเป็นมนุษย์อ่ะสิทธิมนุษยชนที่โรงเรียนไม่มีสอนอ่ะ เราแค่อยากให้น้องๆรับรู้ว่าเขามีสิทธิ์การจะทำอะไรบ้าง ข้อเรียกร้อง3ข้อที่เรียกร้องไปมันเกิดจากอะไรทำให้น้องได้เข้าใจปัญหาเชิงโครงสร้างหรืออะไรก็ตาม สุดท้ายคุณกีดกันเด็กแต่ที่มันน่ากลัวคืออาจารย์อ่ะการที่อาจารย์สักคนหนึ่งกล้าพาลูกศิษย์ตัวเองไปเจอตำรวจชั้นอย่างนั้นอ่ะเราแบบ คุณคิดอะไรอยู่อ่ะคุณต้องให้ข้อมูลเด็กมากแค่ไหนแล้วเด็กจะปลอดภัยในรั้วโรงเรียนที่คุณบอกเป็นบ้านหลังที่สองได้ยังไง
อ่า ก็เมื่อกี้ของคุณพลอยอะค่ะเป็นอัปเดตว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงก็คือว่าน้องเนี่ยน้องบอกว่าในโรงเรียนเนี่ยเจออะไรบ้างซึ่งการที่แบบว่าให้เด็กเด็กนักเรียน ขอพูดว่านักเรียนแล้วกันให้เด็กนักเรียนมัธยมเนี่ยไปพบตัวต่อตัวเลยกับกอรมนแล้วก็สันติบาลเนี่ยมันคือ มันคือเรียกว่าอะไรอะ
สอบสวนที่รุนแรงเกินไปเกินกว่าเหตุอ่ะ
เออ มันเป็นการสอบสวนที่เกินไปอ่ะคือถ้าในกรณีโดนคุกคามที่เจอปัจจุบันเนี่ยยังไม่เจอแบบว่าโดนเรียกไป
ดังอีก พูดดังอีก พูดเลย
อ๋อก็คือในกรณีปัจจุบันเนี่ยก็คือยังไม่ได้เจอขนาดนี้ถ้าเจอหนักสุดเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าอาจารย์โดนเรียกจากผอ.นงนโดนเรียกจากสันติบาลแล้วคือมีสื่อเป็นตัวแทนเนี่ยสื่อกลางอย่างเช่นอาจารย์คุณครูฝ่ายปกครองผอ.หรืออะไรอย่างนี้แต่ว่าอันนี้คือการที่เรียกไปพบตัวต่อตัวเลยอ่ะมันยังไม่ได้พบแบบยังไม่ได้เจอขนาดนี้นี่แสดงว่า อาจารย์ที่ให้ข้อมูลที่มันเป็นข้อมูลส่วนตัวจริงๆอ่ะกับ บุคคลที่แบบว่า นักเรียนอ่ะไม่ได้อยากให้ นักเรียนไม่ได้ยินยอมตั้งแต่แรกไม่มีการสอบถามด้วยว่าจะให้หรือคือจริงๆมันไม่ต้องให้อ่ะมันไม่ใช่เรื่องที่ควรจะให้ด้วยซ้ำแหละเออ
เจ้าตัวไม่อนุญาตและเจ้าตัวไม่รับรู้ด้วยซ้ำคือมีสิทธิ์อะไรที่จะเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัวเขาอย่างนั้น
อืม ก็ อันนี้นะคะก็ คือที่อยากรู้มากกว่านี้ก็คือตอนนี้ ราษฎร ไม่ใช่สิ ค่ายใช่คณะราษฎรคือได้จัดทำค่ายราษฎร ออนทัวร์ การที่จัดทำค่ายราษฎรออนทัวร์เนี่ย มันเป็นค่ายที่แบบ บ่งบอกคือมันเป็นค่ายที่บ่มเพาะแบบความมีมนุษยธรรมอ่ะแล้วก็ค่ายที่แบบ ปลูกฝังประชาธิปไตยจริงๆอ่ะมันไม่ใช่ค่ายแบบ
คือเขาแต่เขาใช้คำนี้นะคุณขนุนเขาใช้คำว่าอย่าไปค่ายล้างสมอง
เขาใช้คำว่าอะไร เฮ้ย
เขาใช้คำนี้
พูดจริงดิ
คือ
กับค่ายนะแล้วเขามีการส่งมาในไลน์กลุ่มโดยอาจารย์ประจำชั้นส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มของห้อง
มัน ใช่แล้วก็ไลฟ์ผู้ปกครองด้วยแล้วคือมันเป็นค่ายที่แบบสร้างความเป็นมนุษย์ในสิ่งที่ในสร้างความเป็นมนุษย์ที่พวกเขาไม่มีอ่ะแล้วแบบมาบอกว่าเป็นค่ายล้างสมองซึ่ง เขาควรเปิดรับอะไรใหม่ๆแล้วเขาไม่ถ้าถึงเขาจะไม่เปิดรับเขาก็ไม่ควรไปปิดกั้นคนที่เขาอยากรับอะไรใหม่ๆแบบ
แต่คือที่มันน่าแปลกใจอะโรงเรียนมีแถลงการออกมาชัดเจนว่าไม่ทราบจุดประสงค์ของค่ายนี้ทั้งที่เราชี้แจงนะ
ใช่
เราก็เลยไปชี้แจงที่โรงเรียนให้ฟังเลยวันนี้ว่าก็เนี่ยทำค่ายเนี้ยก็อยากให้รับรู้ไง
อ๋อก็คือเมื่อเช้านี้ที่มีการเดินขบวนเดินเคลื่อน
เดิน
พลไปที่หน้าโรงเรียนหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ใช่ไปหน้าโรงเรียนค่ะไปด้านข้างโรงเรียนเพราะว่าเขามีแถลงการออกมาว่าแบบเฮ้ยเนี่ยอย่าไม่ทราบข้อมูลแล้วโรงเรียนไม่รับรู้โรงเรียนไม่อยากให้ไปอารมณ์ประมาณเนี้ยที่เขาเขียนมาใน
อ๋อ
เขาเรียกอะไรนะ
แถลงการ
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 ใช่
แล้วเขาได้แถลงการคือเขาได้ take action กับการที่นักเรียนโดนคุกคามไหมหรือยังไง
เขาไม่มีนะ
เขาไม่มี
เขาไม่มีคือ
มีแต่จะคุกคามอย่างเดียว
ใช่เขาคุกคามอย่างเดียวแล้วพอเราไปเรียกร้องแล้วเราพอมาไปจัดม็อบอะมันแน่นอนอะเรากล้าเคาะเลยว่ามันมีเอฟเฟกต์ที่จะสะท้อนกลับมาอย่างตัวเราก็แบบโดนแน่นอนหรือว่าอย่างที่ทุกคนมานั่งเราไม่รู้ว่าจะโดนไหมแต่ว่าเรามาแถลงการขนาดนี้แล้วเรามาจัดม็อบขนาดนี้แล้วมาแบบบอกครูอาจารย์ขนาดนี้แล้วถ้ายังไม่เข้าใจอีกควรที่จะ
ใช่
ไปศึกษาวิชาชีพครูใหม่ หรือถ้าไม่มีความสามารถมากพอที่จะไปศึกษาและทำกระทำได้อะก็ควรจะลาออกค่ะ
เพราะจริงๆจรรยาบรรณครูเมื่อเช้าเราก็เพิ่งพูดให้เขาว่ามันมีทั้ง9ข้อ
อ๋อการจรรยาบรรณเก้าข้อ
แล้ว ใช่จรรยาบรรณ9ข้อของวิชาชีพครูซึ่งมันแบ่งเป็น5อย่างต่อตัวเองต่อสังคมต่อ ผู้รับบริการแล้วก็ มันมีอีก2อย่างเราไม่แน่ใจต่อเพื่อนร่วมวิชาชีพแล้วก็อีกอันหนึ่งด้วยแต่คือประเด็นอะใน9ข้ออะทุกอันอะจะมี หมวดหมู่ละข้อแต่ข้อที่เยอะที่สุดอะคือต่อผู้รับบริการนะ
อ๋อ อ๋อ
แต่สิ่งที่เขาไม่ทำมากที่สุดอะคือกับเด็กที่มาเรียนกับเขาอะ
ใช่
เออใช่ใช่ใช่
ใช่แล้ว
เป็นอะไรที่ย้อนแย้งดีเนาะ
และสุดท้ายก็คือมาบอกว่าอะไรเฮ้ยเนี่ยรักลูกศิษย์พยายามมองนี่เป็นบ้านหลังที่สอง
เป็นห่วง
แต่บ้านหลังที่สองที่ฟังเนี่ยคือส่งลูกตัวเองอะไปหาตำรวจนะงงเหมือนกัน
เรียกสันติบาลเข้าพบ
แล้วคือโรงเรียนเราอ่ะมันก็มีการแบบเก็บเงินผ้าป่าขอพูดว่าผ้าป่าเนาะเป็นการเก็บเงินผ้าป่ามาสร้างรั้วซึ่งถ้าทุกคนได้ดูไลฟ์สดหรือว่าได้ดูวิดีโออะไรที่เราเผยแพร่ออกไปอ่ะรั้วมันแบบ
ผมสามารถที่จะดึงลวดหนามอะครับคุณเขาไม่ได้
อ๋อเห็นอยู่
มันเป็นมัน
มีเป็นกำแพงนะเขามีเป็นลวดหนาม
ใช่ มันเป็นคุณโรงเรียนที่นักเรียนเยาวชนอายุต่ำกว่า 18
เห็นไหมเขาพูดถึง
เชี่ยโรงเรียนหรือคอก
ปีหรือ 18 ปีอ่ะ มันเหมือนคอกนะคือลวดหนามอ่ะมันไม่ใช่แบบ
อ๋อเป็นคอกเลยแหละเรียก
เออมันเป็น
แล้วกำแพงเตี้ยแค่นี้ครับผมพูดเลยว่าผมตัวแค่เนี้ยผมปีนข้ามได้อะ
ว่าคอก
ใช่เราคือเขาจัดงบเราไปเยอะมากเก็บแบบ ใช้คำว่ารีดไถเลยยังได้เพราะว่ามันไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยโรงอาหารที่สร้างใหม่มามันก็ใช้ไม่ได้คือ
อ๋อนี่คือ
มันเป็นเราได้โรงอาหารที่ไม่ได้มาตรฐานแล้วพอเราอยากจะเรียกร้องหรืออะไรเราก็โดนคุกคามถ้าเราไม่เรียกร้องก็ได้หรือเราไม่ออกสื่อก็ได้เราไปค่ายของเราแบบเงียบๆก็โดนคุกคามสรุปเขาจะเอายังไง
อ๋อก็คือต่อให้แบบเจอแบบอะไรแบบเนี้ยเจอแบบอย่างเช่นอะไรที่มันไม่เป็นธรรมอย่างเช่นโรงอาหารที่แบบว่าไม่ได้มาตรฐาน
ใช่
รั้วที่เหมือนคอกสัตว์อย่างนี้ที่
อืม
ได้ทำการเรียรายเงินจากนักเรียนใช่ไหมอ๋
ใช่
อ
มันก็ยังไม่ได้สักทีแล้วก็ไปได้โรงอาหารที่ไม่ได้มาตรฐานที่นักเรียนไม่สามารถใช้งานมันได้
อ๋อใช่เออใช่โรงเรียนภูเขียวนี่เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษหรือเปล่า
ใช่ขนาดใหญ่พิเศษค่ะ
โอ้เห็นในรูปนี่คือใหญ่มากเลยอะไม่ใช่ในรูปอะขับมาเจอนี่คือใหญ่ใหญ่จริง
แต่ อันเนี้ยพูดตรงๆว่าไม่เคยรู้จักโรงเรียนนี้แต่เราอะได้เข้าไปผ่านแบบว่าเข้าไปกับน้องหลังเลิกเรียนอะไรเงี้ยเราเห็นสภาพโรงอาหารแล้วมีคนมาบอกเราว่า เหมือนปัญหาทุกโรงเรียนคุณขนุนคือการที่มต้นและมปลายอะเรียนใช่ไหมแต่ว่า
อ๋อ
พอมต้นเรียนก่อนมต้นทานอาหารก่อนมปลายก็ไม่มีข้าวกิน ซึ่งมันก็ไม่แฟร์มันก็ไม่แฟร์มากๆที่แบบเอ้าแล้วมปลายกินอะไรอ่ะ
ๆใช่
เพราะว่าอาหารคุณเตรียมไว้ไม่พร้อมใช่ไหมแล้วก็บรรยากาศอบอ้าวหรือเกิดอะไรก็ตามอะไรพวกเนี้ย
เอ้ยมันส่งผลต่อผู้เรียน
แต่ เขาสร้างโรงอาหารใหม่แล้วนะ
ใช่เขาสร้างโรงอาหารใหม่แต่มันเป็นโรงอาหารที่ไม่ได้รับมาตรฐานหรือแบบมาตรฐานมัน คือ
อีกแล้วเหรอ
มันเป็นโรงอาหารที่แบบเรี่ยไรเงินไปแพงมากแล้วเบิกงบไปแพงมากแต่ว่าพอโรงอาหารไม่ได้มาตรฐานนะเราไม่สามารถใช้ได้แล้วข้างบนเป็นยิมบาสอะสำหรับเล่นบาสเราไปดูมาแป้นแบบแป้นไม้กับแป้นไม้แบบ
คือมันไม่ได้
กลาง
มาตรฐานใช่ไหมแบบมาตรฐานแบบ
ใช่
ต่ำกว่าต่ำสุดๆอ่ะ
ง
ต่ำกว่างบที่ได้ที่เบิกไปอ่ะ
บที่ได้ไปอ่ะควรจะเป็นแบบแป้นอะคริลิกอย่างดีอ่ะ แป้นอะคริลิกอย่างดีซื้อได้สี่แป้นเลยอ่ะแล้วแบบได้แป้นไม้กับแป้นไม้ที่แบบไม่ได้มาตรฐานมาแบบเล่นแบบทุ่มสองสามครั้งมันก็หักแล้วทุกคนแล้วแบบเออเราก็อยากจะมาให้รู้ตรงนี้ว่าเขาเบิกงบไปเยอะมากๆพอโรงอาหารใช้ไม่ได้ปุ๊บก็มาเบียดกันที่โรงอาหารเก่าแล้วนักเรียนไม่ได้รับแบบไม่ได้รับประทานอาหารแบบครบถ้วนอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะมีตอนเช้าที่เขา
อ๋อ ก็
โรงอาหารอาจจะเปิดตั้งแต่เช้าเลยแต่ว่าเขาอ่ะจะกันนักเรียนอ่ะไม่ให้ไปกินคาบแรกซึ่งมันเป็นมื้อเช้าทุกคนมื้อแบบทุกคนก็รู้ว่ามื้อเช้ามันสำคัญมากแต่พอเขาไม่ให้ไปกินอ่ะเราก็ต้องไปคาบสองคาบสามซึ่งแบบ มันใช่เรื่องเหรอสมมติว่าเราว่างคาบแรกอ่ะเราก็ต้องแบบอยากไปหาอะไรกินใช่ปะล่ะเราหิวว่าเราไม่ได้กินข้าวมาจากบ้านหรือบ้านเราไกลเราต้องรีบมาโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยมันซึ่งมันไม่แฟร์อ่ะเขาตั้งกฎว่าให้ต้องมาโรงเรียนเช้าแต่ว่า เขาตั้งกฎให้มาโรงเรียนเช้าแต่กลับมาตั้งกฎไม่ให้มาทานข้าวที่โรงเรียนในคาบเช้า
อืม
มันเป็นอะไรที่ย้อนแย้งแล้วแบบเหมือนเขาไม่ได้ใช้สมองเหมือนเขาไม่ได้ใช้ความคิดมากพอในการกลั่นกรองกฎออกมา
อ๋อเข้าใจละ
อีกอย่างหนึ่งอันนี้ขอเสริมคือ พวกเรื่องพวกนี้เด็กๆเราใช้คำว่าน้องๆเนาะเพราะว่าเรา
อืมอืม
ยอมรับว่าเราเรียนจบแล้ว <laughs> แต่เราใส่ชุดนี้เพราะว่าเราอยากให้เห็นว่าเด็กมันสามารถพูดได้แต่ว่า
อืม
อย่างหนึ่งคือ เราใส่ชุดนี้เพื่อไปเข้าไปในโรงเรียนกับน้องเพราะเรามีไม่
อืม คุณครูถาม
เรา กลัวน้องโดนคุกคามเพราะน้องก็เข้าไปในโรงเรียนแต่คือส่วนหนึ่งอะเรามองว่าการที่เด็กม.6 อะ เด็ก
โดน
น้องม.6 มาแจ้งกับเราคือเราอะเดินเข้าไปถามน้องๆก่อนที่เราจะขึ้นพูดไฮปาร์คหน้าโรงเรียนถามว่ามีปัญหาอะไรไหมแล้วน้องมาบอกเลยว่าพี่เขาบอกว่า เขาจะไม่ให้งานแล้วม.6 ม.6 จริงๆอะมันควรแบบว่าลดปริมาณงานเพื่อให้เด็กอ่านหนังสือถูกปะ
อ่าอ่า
สุดท้ายอะก็ยังให้เท่าเดิมและยังให้มากเหมือนเดิมอะแล้วน้องไม่มีเวลาไปอ่านหนังสืออะทั้งที่คุณก็อยากได้อะไรอยากได้โอเน็ตสูงๆเพื่ออะไรเพื่อให้โรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษของคุณอะได้งบประมาณมากขึ้นอันนี้เป็นแฟกต์เลยนะคะคือการที่สามารถใช้ ความ คะแนนโอเน็ตอะถ้าสูงมากๆคุณจะได้งบประมาณมากขึ้นนะเพราะถือว่าเป็นโรงเรียนมีคุณภาพแต่สุดท้ายคุณภาพเกิดจากใครเกิดจากนักเรียนในโรงเรียนไม่ใช่แค่โรงเรียนทำเท่านั้นถ้านักเรียนไม่มีศักยภาพต่อให้ครูสอนดีแค่ไหน ก็เท่านั้นแต่เนี่ยบางทีเด็กมันมีศักยภาพอะแต่ครูห่วยแตกอะ
อืม
เด็กมันก็ทำให้โรงเรียนมีชื่อเสียงได้เหมือนกันและทุกวันนี้มันก็จะมีพวก งานประกวดต่างๆที่ครูเอาไป
เอา
อัพเงินเดือนตัวเอง
เฮ้ยเฮ้ยพูดจริงอ่ะ
เฮ้ยมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วคุณหนูไม่รู้หรอ
ไม่ในภูเขียวอะนะ
เอ้ยมีน้องพูดมาเหมือนกันว่าแบบมันเป็นปกติอะ
เฮ้ย
ใช่มันเป็นปกติเลย
เฮ้ย คุณเดี๋ยว
ไม่คือคุณต้องเข้าใจก่อนว่ามันเป็น ประมาณนี้มันเป็นปกติคือตรงที่ เราใช้คำว่าปกติกับความไม่ปกติได้ไหมอะ
อ่า
ได้มั้ง ได้มั้ง
ได้
เออ
มันคือเป็นความปกติที่เขาบังคับให้มันปกติอ่ะ
โอเคโอเคได้ได้ได้แหละได้แหละ
เขาต้องการให้เราแบบ
เออ
อยู่ใน
เพราะว่า
กรอบคอที่เขาบันทอไว้อ่ะ
จริงๆโรงเรียนเราก็เป็นโรงเรียนมปลายเราก็เป็นด้วยความที่เหมือนกับส่งงานประกวดใช่ไหมแล้วหมวดหมู่เขาเรียกอะไรอะ
อืม
กลุ่มสาระวิชานั้นๆ
อืม
ก็จะได้เงินเดือนมากขึ้นเหมือนงบประมาณ
อืม
มันจะ
งบของ
นั้น
หน่วยเขาเรียกอะไรอะหม
หมวดวิชานั้น
วดวิชาเหมือนหมวดภาษาไทยส่งเด็กประกวดแล้วได้เหมือนหมวดดนตรีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะได้งบในส่วนนั้นมากขึ้นเพื่อแบบเอาไปพัฒนา
อ๋อ
ๆใช่
หมวดตัวเอง
แล้วเขาก็จะแบบ
แต่ถามว่าใครทำ
กินเงินที่ได้มาจากรถ
อืมนักเรียนทำ
แล้วเงินจริงๆอ่ะอันนี้ความส่วนตัวเลยนะ เด็กกิจกรรมไม่ได้เงินนะ
ใช่
เข้าใจ
อ๋อ
ไม่ใช่เกียรติ
ใช่ป่ะเงิน
เอ้ย
บัตร
รางวัลมันมีเงินรางวัล
มันเป็นทั่วประเทศซึ่งงงมาก
มันมีเงินรางวัลแต่เด็กไม่ได้อย่างแซนอ่ะก็ทำกิจกรรม
ใช่ใช่
ใช่คือของเราอ่ะเป็นวงโยแล้วทีเนี้ยเราก็อยู่วงโยมา3 ปีแหละแบบเดินแบบเออ เรารู้สึกว่าเราทำแบบความสามารถเราก็เต็มที่เราเต็มที่กับสิ่งเนี้ยแต่ว่าพอเรามา move ทางการเมืองอ่ะ คือซึ่งมันไม่ได้ผิดอ่ะที่เรามา move ทางการเมืองพอหลังจากนั้นปุ๊บคุณครูผู้ครอบคุมวงอ่ะอ่ะงั้นเราขอไม่เอ่ยชื่อ
อ่าขอคุณ
อ่ะ
เล่ากรณีนี้หน่อยเพราะว่าเออ ชอยอ่ะเคยเล่าเอ้ยไม่ใช่เล่าดิชอยอ่ะบอกว่าเออเนี่ยเกิดผลกระทบกับตัวเองนะหลังจากที่ move มาทางด้านการเมือง
ใช่
เออมาเรียกร้องแบบว่าด้านทางด้านการเมืองนี้แต่ว่าโดนทางวงโยของโรงเรียนเนี่ยเออที่ตัวเองอ่ะแบบเป็นทีมอยู่ในทีมนั้นด้วยอ่ะ
ใช่
ก็คือเหมือนกับว่าจะให้ออกใช่ไหม
ใช่
ขอเล่าแบบเต็มเต็มชัดๆเจน
ก็คือเริ่มแรกเลยอ่ะเราอ่ะก็อยู่วงโยอยู่วงเนี้ยมา3 ปีคือทำกิจกรรมปกติมาเรารู้สึกว่าเราทำได้มีคุณภาพแบบ ทำได้มีคุณภาพทุกอย่างอ่ะคือเราก็ทำเต็มที่ซ้อมแบบ ซ้อมทุกอย่างทำดีมาทุกอย่าง3 ปีแบบ3 ปีเต็มเลยไปร่วมกิจกรรมมันจะเป็นกิจกรรมประจำจังหวัดคือกิจกรรมกีฬาโซนเราไปร่วมทุกปีแต่ว่ามีปีเนี้ยที่เราไม่ได้ไปโดยเขาให้เหตุผลว่า กลัววงเสื่อมเสียชื่อเสียงเอาง่ายๆคือกลัวไม่ได้หน้านั่นแหละเขากลัวแบบว่าเราอ่ะไปทางการเมืองแล้วกลัวสร้างภาพพจน์ที่ไม่ดีกับเขาซึ่งมันไม่ใช่เหตุผลน่ะเขากำลังมองว่าคนที่เห็นต่างทางการเมืองอ่ะผิดแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่อ่ะ แล้วด้วยความที่เรายิ่งมาเป็นเยาวชนอ่ะเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกอนาคตของเราเองอ่ะเขาพอเขามากีดกันแบบเนี้ยเรามองว่าแบบมันไม่แฟร์อ่ะแล้ววงโยมันสำคัญกับเรามากๆเลยนะเราต้องเก็บ portfolio อ่ะเพื่อแบบไปต่อแล้วมันจะเราจะไปต่ออยู่โรงเรียนนึงไม่เอ่ยชื่อแล้วกันคือเขาอ่ะจำเป็นต้องใช้ port มากๆในการแบบพิจารณามันจำเป็นมากจำเป็นมากถึงมากที่สุดอ่ะ แล้วพอมันไม่มีตรงเนี้ยมันไม่แฟร์กับเราไงเราทำดีมาโดยตลอดอ่ะเราทำดีประมาณเท่าเนี้ย คือการเมืองมันที่เราบอกไปว่าการแบบออกมา move ทางการเมืองมันไม่ได้ผิดอ่ะแต่ว่าเขาอ่ะ แบบตบมาอย่างเงี้ยเลยอ่ะเหมือน3 ปีเต็มเราไม่ได้ทำอะไรเราไม่ได้ทำประโยชน์ให้กับวงเราไม่ได้สร้างชื่อเสียงให้กับวงซึ่งพอมันแบบสูญเปล่าอ่ะทุกพอมันไม่แฟร์กับเราแต่ว่าเด็กคนอื่นอ่ะที่ไม่ได้ทำอะไรอ่ะกลับได้แบบผลประโยชน์มากขึ้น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 นี่มันเป็นแบบยิ่งแสดงให้เห็นความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาแบบมันมีแบบในทุกส่วนของประเทศนี้เลย
ไม่มีคือแบบว่าการนี่คือการถูกคุกคามอย่างหนึ่งถือว่าเป็นการถูกคุกคามอย่างหนึ่งว่า นักเรียนหรือว่า นักเรียนหรือว่านักศึกษาเนี่ยที่แสดงออกทางด้านการเมืองแล้วก็เรียกร้องเรื่องเนี้ยอย่างเต็มที่กับโดนทั้งกดขี่แล้วก็โดนแบบว่าแบบมันเป็นการคุกคามที่ทำให้รู้สึกว่า เขาไม่ได้มีโอกาสมีส่วนร่วมกับในโรงเรียนอีกแล้วอ่ะมันเหมือนตัดเขาออกจาก
ตัดโอกาส
ตัดโอกาส
ตัดเขาออกจากห่วงโซ่นี้เลย
อืมใช่ตัดโอกาสทางด้านการศึกษาตัดโอกาสทางด้านสังคมโรงเรียนอะไรแบบเนี้ย
มันไม่แฟร์
คือมันไม่แฟร์กับเขาอ่ะ คือต้องมองอย่างหนึ่งว่า ถ้าทำอย่างเงี้ยแล้วอนาคตเขาจะทำยังไงอย่างเช่นที่น้องที่ชอยเจอก็คือโดนแบบว่าตัดด้านแบบว่าจะไปแข่งขัน ไปแข่งขันแต่ว่า พอโดนอย่างนี้ใช่ไหม
พอมีทางการเมืองก็ไม่มีสิทธิ์แล้ว
อืม ใช่ เอ้าทำไมจะไม่มีสิทธิ์ล่ะในเมื่อก็แค่แบบไปแค่ทางการเมืองเฉยๆอ่ะเออ
แล้ว ใช่ขอเสริมนิดนึงนะคือมันเขาไม่ได้แค่แบบบีบเราออกอ่ะเขายังด่าเราต่อหน้าคนด้วยนะคือมันก็ผิดกฎหมายใช่ป่ะการด่าต่อหน้าคนอื่นอ่ะมันเป็นการแบบ
ทำให้แบบเสื่อมเสีย
เสื่อมเสียชื่อ
ต่อหน้าสาธารณชน
ใช่คือ พอเขามาทำแบบเนี้ยมันยิ่งแบบเออเขาก็เป็นครูชั้นผู้ใหญ่มากๆแล้วอ่ะ ก็ดีดีดีมาตลอดอ่ะแล้วพอมาทำแบบเนี้ยมันก็แบบหมดความน่าเคารพนับถือไปเลยอ่ะแล้วเขา บอกทำเหมือนเราเป็นปฏิปักษ์ต่อเขาอ่ะทั้งๆที่เราก็ไม่ได้ทำอะไรเลยเราแค่อยากได้แบบอนาคตของเราเราแค่อยากจะแบบมายืนยันสิทธิและเจตจำนงอันเสรีของเราอ่ะ
คือมันแย่มากเลยนะคือ การที่คุณครูกับนักเรียนอ่ะอยู่ดีๆกลายมาเป็น แบบ ศัตรูกันอย่างเงี้ยเอออยู่ดีกลายมาเป็นศัตรูกันกลายมาเป็นคนที่แบบเกลียดขี้หน้ากันเพราะว่าอะไรเห็นต่างทางการเมือง อ่า คิดอย่างนี้ดีกว่า คืออยู่ดีๆคนเราเนี่ยมันจะมาเกลียดหน้ากันเพราะว่าเห็นต่างทางการเมืองเนี่ยนะ เออถ้าคิดแบบ ที่คนมีมนุษยธรรมคิดอ่ะมันจะไม่เกิดเรื่องแบบนั้นเลย คือเราควรจะเคารพความคิดเห็นของเขาควรเคารพการแสดงออกของเขา ไม่ใช่ คือถ้าอยู่ในฐานะที่เป็นคุณครูด้วย คืออย่างเช่นที่ชอยโดนแบบว่าโดนทำให้แบบเสื่อมเสียหรือว่าอายต่อหน้าสาธารณชน เพราะว่าแบบ เพราะว่าแบบเรียกร้องทางการเมืองอย่างเงี้ยแล้วคุณ เรียกช้อยมาแบบว่าพูดให้อับอายอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าควรเกิดขึ้นในโรงเรียนอ่ะควรเกิดขึ้นในสถานศึกษาที่เป็นที่ปลอดภัยสำหรับนักเรียนอ่ะแล้วก็เป็นที่แบบว่าทำให้นักเรียนอ่ะแสดงออก express ความเป็นตัวเองได้แบบเต็มที่อ่ะ มันไม่ควรเกิดขึ้นอ่ะพออย่างนี้เดี๋ยว นอกจากเรื่องแบบว่าเขาเรียกว่าคอร์รัปชันในโรงเรียนแล้วกันนะ
ปัญหาในโรงเรียน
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 ปัญหาที่ เด็กนักเรียนคนอื่นเจอที่มาแบบมาทางด้านการเมืองเหมือนกันเวลาที่เขาแสดงความคิดเห็นด้านการเมืองหรือว่าแบบออกความคิดเห็นต่างๆที่แบบไม่โอเคเกี่ยวกับโรงเรียนเช่นจะให้โรงอาหารสร้างเนี่ยขนาดนี้แล้วก็อะไรแบบเนี้ยอยากให้ปรับปรุงอะไรเงี้ย มีคนโดนคุกคาม
เขา take action อะไรไหมแบบว่าทางโรงเรียน
ใช่ไหม เขาทำอะไร
take action อะไรกับ
โรงเรียนเราไม่เคยมีมา take action กับ อำนาจนิยมคอร์รัปชันของโรงเรียนเลยตั้งแต่ถ้าเคยติดตามข่าวอ่ะโรงเรียนเราจะมีม็อบไล่ผอ ผอคนเก่า ทีนี้พอจบม็อบนั้นมาก็ แทบจะไม่มีการแบบออกมาเรียกร้องสิทธิหรือเจตจำนงอันเสรีหรือว่าสิทธิที่เราต้องมีสิทธิเยาวชนหรือว่าสิ่งที่เราต้องมีจากการเสียค่าเทอมของเราซึ่ง ทุกคือ
โรงอาหารได้
มันก็ไม่ใช่เกิดจากที่เขาไม่กล้าหรือที่เกิดจากที่เขาอะไรอ่ะมันโยงไปถึงเรื่องโครงสร้างของระบบหรือแบบการสิ่งที่เขาสอนมา
ทำเสร็จหน่อย แต่ว่าไม่เปิด แล้วก็ทำเรือ ไป
แบบ ครูอ่ะก็สอนว่าให้แบบเขาจะสอนให้เรากลัวกับอำนาจนิยมเขาจะสอนให้เราอยู่ในอำนาจของเขาอ่ะในแบบคำสอนต่างๆอ่ะจนทำให้นักเรียนอ่ะแบบฝังชิปไปแล้วว่าเราต้องทำตามใช่เรา
เชื่อง เชื่องเชื่องแหละ
ใช่เราต้องทำตามเราต้องปฏิบัติตามเราต้องแบบไม่ควรคิดต่างหรือไม่ควรจะแบบแสดงความคิดเห็นโต้แย้งกลับไปไม่งั้นเราจะโดนแบบ ตัดคะแนนบ้างแหละอะไรบ้างแหละ ซึ่งมองเราก็ยังมองว่ามันไม่แฟร์เหมือนเดิมอะเพราะว่ายังไงมันก็เป็นสิทธิ์ของเรา
อืม
มันเป็นสิ่งที่เราควรจะได้ คุณแบบมีสิทธิ์อะไรมาฝังแบบฝังความคิดแบบนี้ลงไปใน สมองของเราอะทั้งที่คุณเป็นครูคนเป็นครูควรที่จะแบบแนะนำสิ่งดีๆแบบแนะนำวิทยาทานดีๆให้กับนักเรียนแนะนำสิ่งดีๆแบบไม่ใช่มาแนะนำอะไรที่แบบ ทำให้เราเป็นฝุ่นอะอย่างเราไปค่ายอะไปค่ายเสริมสร้างความเป็นมนุษย์ที่พวกเขาไม่มีอะเออ เขาอะไม่สนับสนุนนะเราไม่เคยว่าอะไรเลยแต่ว่าเขามากีดกันไม่ให้เราไปแต่กับค่ายแบบค่ายที่สมมติไปรำถวายพระพรไปค่ายแบบ ส่งเสริมสถาบันพระมหากษัตริย์อะเขากลับส่งเสริมเขากลับให้งบหรือจัดรถให้ไปเลยด้วยซ้ำ
อืม
สนับสนุนเต็มที่ว่างั้น
ใช่สนับสนุนเต็มที่เราก็มองว่า
อืม อีกค่ายหนึ่งกับถูกคุกคาม
เออ
ใช่
มันคุณสองมาตรฐานนะ
เออสองมาตรฐาน
แล้วในขณะที่เราแบบเรียกร้องให้ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์อะมันกลับมามี action แบบเนี้ยเราก็มองว่าครู
ครู
ค่อนข้างไม่มีความ
รับใช้ใครเออ
ไม่มีเออครูรับใช้ใครอะรับใช้ประชาชนหรือสถาบันพระมหากษัตริย์
ทั้งทั้งที่เขา ทั้งที่เขาก็จะใช้คำพูดว่าโรงเรียนสถานศึกษาหรือศูนย์ราชการต่างๆเนี่ยต้องเป็นกลางทางการเมืองแต่เนี่ยการกระทำคุณอะเท่ากับเลือกข้างแล้วนะ
อืม
แต่อย่างหนึ่งที่ผมอยากจะพูดก็คืออ่ะเราพูดว่าอาจารย์เนี่ยแย่แหละแต่ก็ไม่อยากเหมารวมเพราะก็ได้พูดคุยกับอาจารย์ท่านหนึ่ง
อืม
ซึ่ง แม่ชอยน่าจะเห็นว่าอาจารย์ท่านนั้นก็ค่อนข้าง เป็นกำลังใจให้เด็กๆแหละสนับสนุนเต็มที่
อืม ก็
อาจจะ
ก็คือยังมีคุณครูอยู่ทั้งสองฝ่าย
ใช่แต่ว่าปริมาณก็จะเป็นสัก85
อ๋อ
10 ต่อ 15อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอาจ90 ต่อ
อ๋อ โอเค
10แต่อาจารย์เขาก็จะบอกว่าทำอะไรมากไม่ได้ด้วย ปริมาณคนในนั้นที่เห็นต่างจากเขาแล้วระบบราชการไทยอ่ะ
อืม
ไม่สามารถแสดงออกทางด้านนี้ได้ขนาดนั้น
โอเคโอเคสุดท้ายแล้วก็ คือตอนเนี้ยเขาก็กำลังรอตั้งแคมป์ถ้าสมมุติคือจริงๆเขาบอกว่าอะไรนะเวลาถึง6 โมงใช่ไหม
อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตพูดก็คือ หลังจากที่เราเดินมาจาก โรงเรียนภูเขียวอะค่ะมาถึงสภ.ภูเขียว พอเราตั้งเต็นท์อะไรเสร็จปุ๊บสักพักหนึ่ง นั่งพักผ่อนกันก็คือตำรวจเดินมาบอกว่าอยากเจรจา
อืม
เราอยู่ในเหตุการณ์นั้นอยากเจรจาเราก็ได้มีคุณไผ่ดาวดินเดินเข้าไปเจรจา โดยคุณไผ่ดาวดินได้ยื่นข้อเสนอตอนแรกเขาบอกว่าเนี่ยเขายอมรับผิดนะเขายอมรับว่าเนี่ยสิ่งที่ทำมันอาจจะดูคุกคามวิ
โอ้ ไม่ดูแล้วมันคือการคุกคามอย่างแท้จริงมายอมรับต่อหน้าด้วย
แมนหน่อย ใช่ เอ๊ะแต่ก็ยังดีกว่าที่อื่นนะยังดีที่ยอมรับแต่ประเด็นคือพี่ไผ่ดาวดินนะคะก็ยื่นข้อเสนอไปว่า เราอยากให้เขารับผิดชอบอย่างเป็นทางการ
อืม
โดยจัดแถลงการของสภ.เพื่อให้มันเป็นลักษณะทางการแล้วไปเอารายชื่อทั้งหมด
อ๋อ
ที่คุณน่ะไปคุกคามเขาแล้วไปขอโทษรายบุคคล
อ๋อก็คือ apologize
ใช่แต่ถามว่า เขานัดกับผมไว้นะผมอยู่ตรงนั้นเขานัดผมว่า6
6 โมง
โมงนะ6 โมงณเวลานี้ผมขออนุญาตนะ
ขอดูณเวลานี้
จะ2 ทุ่มแล้วนะจะ2 ทุ่มแล้วผม
อีกกี่นาที2 ทุ่ม
อีก4 นาทีนะ
อีก 4 นาที2 ทุ่มไม่มีเลยไม่มีการมาแถลงการขอโทษใดๆเลยจากสภ
อ่ะเวลา
ผมก็กำลังรออยู่นะเพราะว่าเขามีท่าทีออกมาอย่างอ่อนน้อมสามารถอันนี้ขออนุญาตสามารถไปดูได้ที่เพจ
เออ
Army of Anarchy ไลฟ์ไว้ในช่วงที่มีการเจรจากัน
อ่ะแล้วก็คือเนี่ยก็เลยได้นอนแคมป์กันก็เนี่ยจะได้นอนแคมป์กันเพราะว่าไม่มีการมาขอโทษอะไรก็รอพรุ่งนี้ว่าเขาจะขอโทษหรือเปล่าโอเค ก็ ทีมขอนแก่นก็ <laughs> ขอกลับก่อนโอเค ก็ขอบคุณครูเขียวนะคะแล้วก็ขอบคุณ
นี่ค่ะกลับดีๆกลับเดินทางปลอดภัย
ค่ะ
safe flight
เดินทางปลอดภัยค่ะ บ๊ายบาย